มืดอ่ะมืดเนี่ย
แมงไคมีขี้มูกไหมคะ
แม่นคันสมมุติว่าเติมเต็มทางเนี่ยมันสิเต็ม
อ้าว อะไรเนี่ย
ไม่บอก
ทอมมี่เมาหอดชลบุรี อ่านไปว่าออกเลยตอนนี้เหลียเดี๋ยวกูถ่ายรูปแล้วกูปั๊บโหมดเบอร์ว่าตากูที่ขับมาว่างั้นมันเป็นซำใดนี่หลีด้วยนี่
สวัสดีครับพวก
สวัสดีครับพวก ซุ่มซอยตันและซุ่มเจ้าเป็นไพ
แล้วซุมเจ้าเป็นไผ ครับเมื่อนี้เราก็จะเดินทางอีกแล้ว
ทางอีกแล้ว
ครับพบกันกับรายการซอยตันนอกซอยคือเก่านะครับคือทุกวันเสาร์
นอกซอย
18 นาฬิกาโอ้ทุกคนรอคอยว่าวันนี้เขาจะออกไปไสเหมือนเดิมนะครับ
แม่น
รุ่นแน่นรุ่นแน่น
รุ่นอยู่
รุ่นแน่น
วันนี้เขาบอกว่าเฮ้าบ่ได้ไปไส
เอาไปดิ
ไป เยอะ
ไป
เดินทางกัน
วันนี้ เขาเห็นเขาไปพูดถึงเขาข้อบุญลงท่านมือนี้ครับเขาต้องไปไกลกว่านั้น
ไปไกลกว่าเก่าอีก
เขาไปไกลกว่านั้นอีก เขาไปไกลกว่าเก่าเขาไปที่จังหวัดชลบุรีโอ้ตัดภาพดูที่ทะเลฮะ
ชลบุรี
เขาจะไปให้ยังจะได้
ฮะ
ไปให้ยัง
มาดู
เอาไปขี่รถเล่น
ก็ ขี่รถเล่นคือในคลิปเนี่ยมันจะได้คลิปคือการเดินทาง
การเดินทาง
การใช้ชีวิตเทิงรถเลยว่ามาจากชั่วโมง 7 ถึง
7 ถึง 8
8 ชั่วโมงครับจากขอนแก่นเนี่ยเพื่อจอด
เพื่อจอด เพื่อจอด
กินข้าว
จอดขี้จอดเยี่ยว
ครับมื้อนี้เสียงห้องอู้นักหน่อยนะครับว่า
จอดกินข้าว ไปทำอะไรมา
เราประชุมดึกครับ
โอ้แม่สมัย เมานะครับเมื่อคืนเมาอยู่บ้านไอ้สิงห์
ที่แรกเขาว่าสิออกจากประมาณ2 โมงเช้า
โอ้ เช้าอีกแล้ว
แต่ได้มันจะบ่าย 2อ่ะ
เศร้าครับอันนี้มันจะตื่นอยู่ด้วยนี่เขาจะไปชลบุรี
ครับผม
เป้าหมายในคลิปนี้ก็คือเขาจะพาไปเบิ่งวง backup ของซอยตัน
เฮ้ย
คือวงว่าซอยตันแบนด์
ซอยตันแบน
เขาจะไปซ้อมดนตรีกับซอยตันแบนด์ครับเขาจะไปซ้อมไว้เพื่อที่ไปเอาใช้สคริปต์นี้ทัวร์
ครับ
นี่
เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เข้าไปเล่นกับซอยตันแบนด์
คือเขาเดินทางมือนี้แต่เขาจะซ้อมอีกมือนึงแต่จะอยู่ในคลิปนี้นะครับ
แม่นครับ กะสิประมาณฮอดมืดอ่ะมือนี่
แมงไคมีขี้มูกไหมคะ
แม่น
เสือข้างเสือไง
เดี๋ยวไปเบิ่งผู้ใดเตรียมของจังไหนเนี่ยฮะโอ
นี่
้
ของกูอยู่นี่ไปเลย
นี่
อันนี้ทิชชู่
แบกลังไปเลย
เรื่องของไปรีวิว
รีวิว รีวิว
แล้วเป็นรีวิวทะเล
อันนี้ กระเป๋านะครับนี่เป็นกระเป๋า
กระเป๋า แมนกระเป๋าอะไร
แม่นถูกต้องแล้ว
เป็นกระเป๋าอันนี้เสื้อนี่คืออันนี้กระเป๋าในกระเป๋ามาร์กกระเป๋ามาร์กนี่กระเป๋ามาร์ก
นี่
สองอันออฟเจตสองใบด้วยกันตัดภาพมาที่โจไม่ใช่ฮะคุณจะไปกี่วันครับ
ใส่กระเป๋าใหญ่กูมูเหรอวะ
ต้องเตรียมของมันต้องมี
โอ้บุ่มเบิดแล้วเบี้ยวเบิด
พันซึกมาหลาย
ผู้ใดอันสนับสนุนเขาเนี่ยเด้อ
ครับผม
โอ้
ไม่เดินทาง
เตียงมันเตียงอะไรดิ
เตียงไหนเบิ่งในจักแม่นนั่น สติ๊กเกอร์ยังไงบ่
แต่เขาจะมีผู้ร่วมเดินทางอีกคนก็คือทอมมี่
เอามี
เช่นเคยตากล้องเขา
ไม่แรก
ไม่แรกตอนแรกคุยกันว่าสิโอนให้ออกผู้ใดสิครับก่อนแต่ซุ่มเขาเบาไหว
เดี๋ยว ไอ้เสียสละทางด่วนเนี่ย
โอ้ยทางด่วนกันนอนอิ่มแล้วแม่
โอ้แต่ขึ้นทางด่วนน่ะมันเหงากว่าหมู่ดิ
เดี๋ยวเขาเอาให้มันซวงก่อนเราเคยมาโอนให้ออก
มันบ่สวงดอกว่า
ตอนนี้เดี๋ยวให้มันซวงก่อนอ่ะโอเคตัดภาพไปที่รับทอมมี่แล้วเดินทางกันครับไป ถึงแล้วชลบุรี
ถึงแล้ว
ยัง
ถ้าได้ออกจากขอนแก่นเลย
บ้านทอมมี่ เอาทอมมี่มึงมาเบื้องหลังรถเด้อว้าว
ว้าว
จัดเอาเด้อ ได้อยู่ตอนนี้ห้องบ้านทอมมี่นะครับใช้เวลาเดินทางมาประมาณ3 ชั่วโมงมากันพอถ้าจะไปใส่มาใส่อยู่ครับเดี๋ยวห้องจะไปป้ายแรกคือเราจะไปกี่ข้าวก่อนนะ
เอาเสียงไปแล้ว
คันแลนคันแลน พี่ยังพี่จองคันแลนตอนนี้เที่ยงตรงโอ้โหเที่ยงตรงพอดีเขาจะฮอดชลบุรีตอนไหนนะครับกับบอลลูนะครับ
ฮอด ประมาณบ่าย 3มั้ง
ไม่3 ชั่วโมงดิ เป็นยังนี่
ท้องเสียเกลือแล้วเพิ่งกิน
เดี๋ยวไปใส่บ่
หายแล้ว
ขี้เหี้ย2-3 มื้อแล้วกู
กินหยัง
กินข้าวกินน้ำตำหุ่ง
เจกิน
เฮ้ย
ตัดออกนะไอ้สัตว์
ตืดเด้ออย่าลืมตืดตืด บางเดือนมันลืมตืดเลย
รายการเราแม่งเริ่ม
อิหยังสั่ง กินหยังมาก่อน นี่มึงละ
เวรกรรมเวรกรรม
เอาไม้แรก
เดี๋ยวส่งไม้แรกให้ครับนี่
ไม้แรกไม้แรกไป
ข้างหน้าข้างหน้า
นะครับตอนนี้เติมน้ำมัน
ครับผม
เต็มถังเสียโจทย์เฮ้ยเขาเอาเนี่ยให้พร้อมปะ
ถูไว้น้ำดิ
โอ้โหขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ธรรมดา
ถ้าเราเติมอันสมมติเราเติมเต็มทางเนี่ยมันจะเต็ม
ครับ อะไรเนี่ย
ไม่บอกไม่รู้เรื่อง
วัดได้ยัง นี่นะครับพี่เขาเซตให้เดี๋ยวรับทิปที่เสียโจเลยครับ
ครับ
บอกเขาสแกนจ่ายเลยเต็มถังนะครับ เห็นบูดาบูดา
บูดา
บูดาแดง
บูดา
บูดาแดงครับ
ใช่เหรอ
พูดในพระแดงเดี๋ยวป้ายนาอีกประมาณ30 กิโลให้ไปกินข้าวกันครับน้ำมันเต็มถังนี่เขาไปชลบุรีไปกลับ
แมน
ได้3 เทีย
ได้3 เที่ยวเลยดิโอ้มันคือประหยัดครับเถอะวะโอ้เต็มถังเหลือ
ประหยัด เหลือ
ขี่รถขอนแก่นกรุงเทพอีก3 รอบ สบายนะครับใครที่รับชมคลิปนี้อยู่กินข้าวทานข้าวอยู่หรือกำลังเดินทางหรือกำลังนอนอยู่ขอให้ทุกคนรับชมอย่างมีความสุขครับ บ๊ายบาย ว้าวชลบุรี
อ้าวบ่แม่น
ทอดไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำนะครับอาหารตามสั่งนะครับผมโอ้ เรามากินข้าวก่อนละตอนนี้เขาอยู่บ้านไผ่ขอนแก่นท่านผิดขอนแก่นอยู่ โอ้ได้พกยังอ่ะ
แรกก็แล้ว
จะส่งยาอยู่หลังรถ
ท้องเสียท้อง
โจธวัชชัยบอกว่ากุญแจอยู่ในโบกรถมานะ
ในโบก
ในโบก
ไม่บอกมันคำเข่าอะไร
ในจอกหลอก
ใน
เดี๋ยวเข้าไปสั่งข้าวกินกันครับตอนนี้ท่านพอใส่อยู่ขอนแก่นอยู่ มาแล้วครับกับข้าวอันนี้เป็นถาดอาหารอ่อนอาหารอ่อน
นอนแล้วกลางๆก็มูมาเลย
ๆครับตำฮง อันนี้กะเพราไก่ไข่ดาว
โอ้ โอ้
ห่อนประจันจิบะ
นี่คือข้าวผัดหมูสวรรค์ ข้าวผัดหมูสวรรค์
หมูยังหมูสวรรค์
รอดูฮะมาหมูอะไรมันมาหรอ
หมา เอาผัดหมูแล้วเขามีเอาเราอีกร้านนี้เขามากินประจำตอนทัวร์คอนเสิร์ตรถตู้ไอ้เข้มไอ้ยะพี่โซล่ามาจอดกินอยู่นี่ ประจำเราจำหน้าได้แล้วเบิ่งว่ามื้อนี้เราจะกินฟรีป่ะ
พี่
มากินข้าวกันแล้วไปกันต่อ
ไปกันต่อ ครับผมตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้วครับพี่น้องกำลังจะเดินทางต่อ
ใจตอน
ไป
ขอนแก่น
ขอนแก่น มา อุตส่าห์แต่ของมากมากินข้าวแล้วครับบ่
เวลาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เวลา บ่ายโมงครึ่ง ไปกันต่อ ได้รับนี่หว่า
ตกใจมันยังมาก
มีรับไปวะ
บอเลยครับ
รับ
กำลังจะรับได้ว่าไง
เสียโอ้ย
บักนี่เข้าห้องน้ำซุปปั๊ม
นี่คือกิมมิคของเรา เรามารู้กันว่ามาร์คคมสันจะเข้าห้องน้ำกี่ปั๊ม
เขาดูแล้วเดี๋ยว
แม่งพัฒนวดพัฒนวิทย์อันแผ่นดินขอนแก่นอยู่ แม่งบ่ายสองจะบ่ายสามเหรอ
คำ
แย่เขาดูแล้วเดี๋ยวกูเมื่อยท้องไม่แห้งเลย
ตอนนี้เขาหอดโคราชแล้ว เขาจะขึ้นเขาเรียกว่าอย่างว่าคือทางด่วนมอเตอร์เวย์ M6 ครั้งแรกด้วยนี่
แล้วก็
ครั้งแรก
หน่อยมาก
เห็นว่าครับตอนนี้เราทำความเร็วอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล่นได้แล่นสะดวกครับการแนะนำทุกคนขึ้น ทางด่วน M6 เลยนะครับ จากอีสานไปเข้ากรุงเทพนะครับทางด่วนสะดวกแล่นสบายกี่โมงแล้ว
ตอนนี้ บ่าย 3:30ไปกันต่อ
ไม่ต้องขึ้นนี่ ตอนนี้ถึงแล้ว ถึงปั๊ม
ตำแหน่งไหนนี่
อยู่
ปากช่อง
อีก40 โลสระบุรีเอาบอกมากจอดขี่แล้ว
บ่เด้บ่แม่นกูได้หรอก
เอาเตะกู
ว่าหอดใส่ดอกจอดขี่จนสุดทางครับตอนนี้อ๊อฟเตฟัชปวดขี่
โอ้เด้รอบนั้นก็ขี่ห้องกับข่อยเด้ รอบนี้มันขี่อีกแล้ว
ขี่จักไปซองเสียแถ่กับบุรูคือกันครับตอนนี้ใกล้จะเข้าสระบุรีแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนถึงสระบุรีครับผมป่ะ
ครับตอนนี้เขากำลังอยู่ลงเขา
สระบุรี
เขตรอยต่อระหว่างภาคอีสานและภาคกลางภาคอีสานเป็นที่ราบสูง มันก็ต้องลงไปเพื่อที่ราบลุ่ม ภาคกลางเป็นที่ราบลุ่ม
นี่ที่ลาบหน่อยบ่นี่ที่ลาบหน่อยบ่
ไปเล่นตรงนู้นไป
โอ้ยถุยมาเลยข้างหลังถุยมา
ช่วงสาระน่ารู้กับซุมซอยตัน
ถนนเส้นนี้เนี่ยฝรั่งเป็นคนสร้างเนี่ย ถนนหัวถนนเข้ามามิตรภาพเลยอันนี้จริงๆเนี่ยนี่ ถนนมิตรภาพก็คือตอนสมัยสงคราม
สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
สงครามเวียดนามฐานทัพอเมริกาตั้งอยู่อุดรส่งเครื่องบินไปรบอยู่เวียดนามก็ไทยเป็นที่ตั้งฐานที่ตั้งวันนี้เขาก็เลยสร้างทางเนี่ยจากเส้นเนี่ยคือถนนมิตรภาพเนี่ยไปหาอุดรสอดหนองคายมันก็เลยเกิดชื่อว่า ถนนมิตรภาพเพราะว่าสหรัฐมาสร้างถนนเส้นนี้ให้ปลาทางหญ้าทางยังขึ้นไปให้มันก็เลยเกิดเป็นถนนมิตรภาพถนนทางหลวงหมายเลข2ของประเทศไทยอันนี้เป็นความรู้นะครับ เป็นความรู้เป็นความรู้นี่ตอนนี้เขาลงมาที่ราบลุ่มแล้ว บางหันที่ราบสูงถ้าไปเบิ่งภูมิศาสตร์ประเทศไทยเนี่ย ภาคอีสานมันจะสูง ขี่ขึ้นไปสูง ลงมาภาคกลางอีต่ำถ้าเขาตอนอีพี่เขาไปเขาคอมันก็มีช่วงขึ้นไปตอนขึ้นมาชุมแพขึ้นอย่าง ภาคอีสานเขามันจะสูงลงไปนะครับอ่ะตอนนี้ ทอมมี่เมาหอดชลบุรี ก็ยกฟานละ
ดีใจน้ำเด้อ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เวลา 4:41 ไปกันต่อ
ไปกันต่อ สระบุรีแล้วโอ
ครับ
้
ตัดไม้ที่สอง
ฮะ
เปลี่ยนใหม่แล้วดิ
บ่ได้เอาใบขับขี่มาเลยนี่
ว่าขึ้นทางด่วนเขาบ่ใส่ไป
บ่เป็นหยัง
ตำรวจทางหลวงเขาจะจับเด้
เว้ย เขาผู้ใดเอาขี่รถเร็วๆเนี่ยเอาขี่รถเร็วๆผู้ใดสิมาขวดไปมาขวดจอดข้างทางเด้งเลยมอเตอร์เวย์
แล้วต่อไปไม่
อันนี้บ่มีบ่เป็นหยังมัน
บ่เป็นหยังเพราะว่าแถวระยองไม่ค่อยมีด่าน
แต่ว่า ยาก
บ่ยากเด้ทางมันตรงอย่างเดียวเด้
นี่ถ้ามีมากเลยครับต่อไป
ตอนนี้เขากินยังบ่ตอนนี้อยู่ปั๊มนี่กินก๋วยเตี๋ยวบ่ มึงขับมายังนี่
เจ้าว่า
ขับมาเมืองขอนแก่นดิ โอ้ยยาผู้ใดนี่
ต่อไปครับจะเป็น
อัปเดตไปกันต่อ
แล้ว
โอ้ลากยาวครับมามีมองจอดกับไก่เลี้ยวบ่เห็นตามั่วบางประกงก็เพื่อตามั่วแหละครับเป็นทางด่วนเสียไป2รอบรอบ30แล้วก็รับบัตรมาแล้วก็ไปลงค่อยว่ากันอีก50กิโลเฮาสิลงทางด่วนมั้งเขาก็ไปบ่วิน มาต่อไปมาคมสาร
มากมึงก็ตื่นขึ้นมาซ้ำเมื่อยเนี่ยนอนหักแหล
ต่อไปครับ
ต่อไป
โจธวัชชัย
ใจครับเขาตาใสปิ๊ง เขาแบบเงี้ยขึ้นเขาตาใสปิ๊ง อ่านไปว่าออกเลยตอนนี้เหลียเดี๋ยวกูถ่ายรูปแล้วกูปั๊บโหมดเบอร์ว่าตากูที่ขับมาว่างั้น มันเป็นสำใดนี่หลีด้วยนี่
ตัดแว่นสไป
กูไม่ได้เอาแว่นตามานะไม่รู้มันมาถึงนี่ได้ยังไงนะครับ
ต้องได้บอกทางเอานะครับเบื้องป้ายเบื้องป้ายอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ฮอดใจแล้ว
ไกลนั่นดิ
ฮ่า ว้าว โอ้ยถึงของแท้
เป็นสีหอดพี่น้องเอ้ย
ถึงที่พักแล้วผมโทรจองไว้วังใดๆนี่เดี๋ยว
ง่ายถามหาแต่ยาเว้ย คนป่วย
ที่จองไว้ชื่อสปอร์ตครับ
โอ้
โอ้เมื่อยค่ะขับรถมาไกลโอ้ย
มาโอนใจ
เมื่อยก็มือ
นอนเบิดมือไป ก็แหละกินลงไปแล้วมีได้หายดี
คนเมื่อยก็มูเมื่อยท้องก็มือ
เมื่อยท้อง
รถมันขับยากวะ
โอ้เมื่อยค่ะขับรถเมื่อย นอนเลย
เอ้ยผมจะได้ยินเสียงมันอยู่
ทางด่วนเป็นยังไงทางด่วน
โอ้ทางด่วนบนหรู
คือห้องเสาห้องหนึ่งห้องพักได้4 คนย่ารีสอร์ทบอวิน เรื่องคุณยารีสอร์ทบอวินนะครับ
นี่เห็นหมอพักไอ้คุยงานอยู่
เฮ้ย
ทัดไป
เงินบ่
บ่ยังดิ โอ้ย
ไกลเติบไกลเติบ ไอ้ของแท้
ซอยตันตัวนี้
ซอยตันวะ
โอ้ย
ไปไหนก็ไม่ต้องซอยตันเลย
ซอยตันว่าดีมีหวังจอดรถ
ไปห้องหอแล้วกลับบ้าน
แล้ว
พี่น้องเอ้ยฮอดแล้ว
มาเบิ่ง ห้องราคา700 บาท พักได้4 ท่านไฟบอติดติดปิดห้อง
ดันดันดัน
เว้ยท่านเอาบอกขึ้นเว้ย
เฮ้ยมาครับ
มา
ว้าว100 บาทหนึ่งคืน
จองแล้วจองแล้ว
เรียบร้อยแล้ว โอ้แข็งปอก นี่นะครับโอ้แข็งปอก มาฮอดแล้วภารกิจเฮา มาฮอดบางนี่ที่เขาบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าเขาจะไปซ้อมนะครับถ้าทุกคนเบิ่งว่าฮอดตอนนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่งตัดภาพไปตอนมื้อเช้าที่เขาไปซ้อมกับวงหยังครับ
วง
ซอยตันแบนครับตอนนี้เขาฮอดแล้วเขาขอพักผ่อนก่อนครับเดี๋ยวข้ามไปวันพรุ่งนี้ไปเจอกันซ้อมวง
เตียงก็แข็งเลย
พรุ่งนี้เจอกัน
เจอกันพรุ่งนี้
พรุ่ง
เจอกันครับ
ตัดภาพไปพรุ่งนี้ไปเขามี
เอา
เฮ้ย มันจบเลยดิ
เลย
แม่
ยังว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เตะพรุ่งนี้
ยังว่าพรุ่งอื่นพอกันอื่นพอกัน
ส่งแล้วว่านี่
มืออื่นบ่แม่นอันวันอาทิตย์เด้ได้คลิปเลยล่ะนี่อีก 2-3 วิอ่ะ ติ๊กติ๊ก2 วิคือไปพรุ่งนี้เลยเอ้า1 2โอ้ยโอ้ย เห็นว่าผมว่าดีดนิ้วน้อยเดียวเป็นวันใหม่แล้วครับเช้าของวันใหม่แล้วนะครับ
เปลี่ยนชุดใหม่เรียบร้อยอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้วเมื่อคืนไปไสมาเจ้าบ่ฮู้ดอก
แต่น่าจะเดาบ่ยาก
อย่าบอกว่ามันเมื่อคืนนี่
มันบอกตี 4
ไปคุยงานเลย
คุยงานนะที่เอาไว้ว่ามือนี้เขาจะไปซ้อมกับซอยตันแบนครับตอนนี้เขาส่งหมุดของซ้อมมาให้แล้วเดี๋ยวเขาจะไปกินข้าวก่อนเลยกันไปเจอกันที่ห้องซ้อมนะครับในคลิปนี้นะที่เป็นท้ายๆคลิปแล้วนะครับนะเดี๋ยวไปเจอกันห้องซ้อมนะครับทุกคนว่าจะไปแนะนำสมาชิก
ครับ
วงว่าซื้อหยังเป็นไผยังไงเนี่ย รอเบิ่งไปกัน สวัสดีครับทุกคนครับฮอดแล้วก็ฮอดห้องซ้อมแล้วครับ
โอ้โหใส่ไม้ได้ปะ
เออว่ะ
มันจะสะท้อน
ฮอดห้องซ้อมกันแล้ว
ซ้อมแล้วครับ
ปกติเอานัดกันบ่ายโมงตอนนี้บ่าย 45
ไป45ไปกันต่อ
เดี๋ยวให้พี่ๆเขาตั้ง
เซตเครื่องดนตรี
เซตเครื่องเขาจะไปถามว่าพี่แล้วซื้ออย่างเล่นตำแหน่งใดกองหน้ากองหน้ากองกลาง
ปีกแน่
ตอนนี้เขาเซตระบบเรียบร้อยแล้วเขาเบิ่งมั่งแต่ขอนแก่นอยากรู้ว่าสมาชิกวงมีไผแน่ซื้อมาอย่างไรครับ เล่นตำแหน่งอะไรบ้าง
ครับผม
เดี๋ยวให้มาคนแรกก่อนเลยมือเบสครับมือเบสโอ้โห
ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟรนครับ
พี่เฟรนฟราย
ตำแหน่งมือเบสครับ
พี่เฟรนนะครับอายุ18 ปี แล้วก็มามือคีย์บอร์ด
มือคีย์บอร์ด
สวัสดีครับ
ชื่อแท็กครับ19
อ้าวอันนี้18 9นะครับพี่แท็กพี่แท็กแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อโอมครับ
ชื่อโอมพี่โอมมือกีตาร์ ก็ชวนโอมมือกีตาร์กันมั้งคนสุดท้ายครับ
คนสุดท้ายครับ
เป็นตำแหน่งกิตติมศักดิ์ของเรามือกลองพี่เม่นครับ
ตัวน้องใหม่ด้วยครับน้องเม่นครับ
น้องเม่นอายุ 19 เหมือนกันนี่คือวงของเขาที่จะไปทัวร์นะครับเป้าหมายเขามาฮอดแล้ว
มาถึงแล้ว
เขาบอกว่าเขาจะมาสอบอันนี้เขาจะสอบเดี๋ยวไปเบิ่ง insert กันจักหน่อยนิดหน่อยนะครับ
แต่ว่าบรรยากาศ
ฝากทุกๆงานนะครับฝากทุกงานมาเขาจะมีวงนี้ไปเล่นน้ำกันเฮ้ยใครพูดอะไรวะ
ครับ
มาจะใส่ถ้าเจอน้อง
เรียบร้อยเดี๋ยวเขามาเบิ่งบรรยากาศการซ้อมกันจักหน่อย
ครับผม
ทั้งหมดในวงมีแต่คนเนี่ย4 คน
4 คนนักดนตรี4 คน
นักดนตรี4 คน
เอา4เอ้ย4นี่
5 6 7สรุป7คนถึงเวทีไปซ้อมกันละพร้อมแล้ว ครับ
ครับ
เรียบร้อยจบ
ได้เห็นไปแล้วบรรยากาศของการที่เขา
ข้าว โอ้
ทดสอบจังหน่อย
จากชั่วโมงว่าจากบ่ายสอง
สี่
ฮอด5 โมงแลง
บ่ายสองป่ะ
สามเกือบ4 ชั่วโมง
สามเกือบสี่ นี่แหละคือสคริปต์ที่เขาจะเรียนคือ3-4 ชั่วโมงนี่แหละ
อูเล่นข้างเดียวปานคอนเสิร์ตราชมังคลาตัวนี้
เออ
นี่ครับเขามาส่องกับวงเรียบร้อย
เขามาซ้อมกับ วงไอเพิ่น
เสื้อบอกเลยว่ามวนคักครับ
มวนมัน
มัน
อยากให้ทุกคนแบบมาเบิ่งเฮา เล่นคอนเสิร์ตหลายๆไกลๆอยู่ใส่นะครับ
สิได้เห็นแบบไม่น้ำเดียวเขาเดียวเนี่ยเขาบ่เคย
บ่เคยลองบ่เคยเล่นพร้อมเลย เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หลายแนวอยู่นะครับ
มีสคริปต์
เพลงภาษาอินเดีย
เพลงใหม่ๆหลายๆเข้าเสริมเข้ามา
เงาแล้ว
ใครอยากฟังเพลงภาษาอินเดียภาษา
เอ้ยมาแม่น
พม่า
ไปฟังประเทศพุ่น
ภาษาบรูไนก็ไปฟังเขา
ไปฟังประเทศเขา เฮาก็ลองปกติ
เราภาษาไทยเขานี่แหละ
แต่เฮาแบบมีโชว์มีการ จัดเมดเล่
ครับ
โอ้เจ็บคอบ่เท่าอยู่นะครับอ่ะวงก็จะได้พักผ่อนซุ่มผมก็สิไปพักผ่อนแล้ว
เห็นหน้าค่าตาวงไป
เห็นนะครับเอาย้ำอีกสักรอบ
ย้ำ
วันที่13มื้อเดียว
ไอ้เราเนี่ยมันตัว
ไอ้เฟรน
สวัสดีครับ ผมเฟนครับตำแหน่งเวท
เฟรนเฟรน
สวัสดีครับผมแท็กครับ
เสียงหล่อจังเลย
สวัสดีครับโอมครับ
กีตาร์นะฮะ
อันนี้อันพี่เป็นคนหลายเมีย
โอ้ไม่ใช่ครับ
ไอ้ขอบคุณห้องซ้อมเบียร์มิวสิก ที่เขาบ่ได้ใจเขา
เอาเบียร์มิวสิกเบียร์มิวสิก
อ๋อเบียร์มิวสิกเบียร์มิวสิก
อยู่หมู่บ้านยังวะ
สันติธร21
สันติธร
สันติธร21ตำบลบวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
111ทับเท่าไหร่บ่จำบ่ได้ว่า
นะครับเอ้า
อ่ะ
นอกซอยของเขาจบที่ตรงนี้แล้วนะครับ
ให้จบคลิปอยู่นี่
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเขานะครับคันเดี๋ยว EP ต่อไปมันลุ้นมาเขาจะไปไส
เขาจะเป็นแบบไม่เด้ไป
เขาจะเป็นไหมเขาจะไปมุดน้ำลงไตทะเลลึก
ต่อไป บ่แมนครับกูไหวน้ำบ่เป็นบ่
สิพาไปเก็บเห็ด
นี่เอาความนั้นนี่นี่
พาไปเก็บเห็ดอยู่คู่
คืนพูดอีกแล้วคืนพูดอีกแล้ว อ่ะสำหรับวันนี้ขอซุมซอยตันกลางเข้ามาขอบคุณครับ
แล้วเจอกัน
คลิปต่อไป
ไอ้มัน
ไม่บอก